สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการ M Society กับควีนกนกขวัญอีกเช่นเคยค่ะ ในวันนี้เราอยู่กันที่งานแถลงข่าวของ ซิซซ์เล่อร์ ที่เปิดตัวสาขาใหม่ใจกลางเมืองภายใต้คอนเซปต์ Healthy Food Happy Mood ค่ะ ในวันนี้ ซิซซ์เล่อร์ ก็ได้เปิดตัว GM คนใหม่อีกด้วย จะเป็นใครติดตามชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่ออนิรุทธ์เดวิดคอลลินส์นะครับ ได้เป็น GM ซิซซ์เล่อร์ ใหม่กับที่นี่ ก็คอนเซปต์ของร้านนี้นะครับสังเกตก็คือบรรยากาศของที่นี่นี่คือก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เพราะอะไร เพราะเราก็หนึ่งก็คือทุกที่ที่เราไปเนี่ยเราก็จะให้กลมกลืนกับสถานที่หรือท้องถิ่นแถวนี้ ที่นี่คือโทนสีจะให้แบบนั่งแบบ healthy food healthy mood คือนั่งแล้วมีสีแบบโทนสีเขียว สีน้ำตาล สีขาวนะครับ ลูกค้ามาทานนี่คืออร่อยไปฟินไป แล้วก็ relax ไปด้วยนะครับ โปรโมชั่นที่อยากแนะนำนะครับ 4 เมนูเด็ดๆ เลยที่ลูกค้าชอบนะครับ ถ้าพูดถึงซิซซ์เล่อร์นอกเหนือจากสลัดเราต้องคิดถึงสเต็ก สเต็กอันแรกนี่คือเป็น Australian rib eye นะครับ rib eye ที่นุ่มแล้วมาจากออสเตรเลียนะครับ ลูกค้าเนี่ยคือชอบมากๆเลย สเต็กอันที่ 2 ก็คือสเต็กแซลมอนซูวีนะครับ วิธีการทำซูวีเนี่ยก็คือใส่ในถุงซิปล็อกเรียบร้อยแล้วก็นึ่งนะครับ เพื่อให้รักษาเนี่ยอาหารแล้วก็รสชาติเนี่ยของแซลมอนได้ดีมากนะครับ แล้วมีซอสสารพัดอย่างที่อร่อยมากๆ ต้องลองมาดูนะครับ อันที่ 3 ก็คือมี pork chop steak นะครับ ลูกค้าก็ชอบอันนี้มากเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันที่ 4 นะครับ เผื่อลูกค้าอยากจะกินกันหลายๆคนนี่คือ ก็จะมีบาร์บีคิว rib บวกกันกับ Spicy Chicken นะครับของเรานะครับ ทั้ง 4 รายการนี้นี่คือจะมีการลดราคา 100 บาทนะครับ เดือนนี้เดือนเปิดของเราเท่านั้นเลยนะครับ เรามีแผนที่จะเปิดอีก 3-5 สาขาในปีนี้ที่เป็นสาขาใหญ่แบบนี้นะครับ อันที่ 2 ก็คือ New Concept แบบนี้เนี่ยเราจะเรียนรู้และรับฟังลูกค้า ถ้าลูกค้าชอบแบบไหนเนี่ยเราจะไปเปิดอีกสาขาหนึ่งที่ Mood and Tone คล้ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เมนูที่คล้ายแบบนี้มากขึ้นนะครับกับอันที่ 3 ก็คือเรามีแผนเนี่ยคือเรากำลังทดลองเรื่องของ ซิซซ์เล่อร์ to go ที่ offer เรื่องของแซนด์วิชอะไรต่างๆเนี่ย ทั้งหมดนี้คือเดี๋ยวเราจะขยาย ซิซซ์เล่อร์ to go ได้มากขึ้นกว่านี้ด้วยภายในครึ่งหลังปีนี้
และนี่ก็คือการให้สัมภาษณ์ของคุณอนิรุทร์เดวิดคอลลินค่ะ GM หรือว่า General Manager คนใหม่ของ ซิซซ์เล่อร์ ในครั้งหน้า Marketeer จะพาทุกคนไปพูดคุยกับท่านผู้บริหารคนไหน หรือแม่ทัพหลักของแบรนด์ใดอีก ติดตามได้ที่นี่ที่เดียว M Society สำหรับวันนี้หน้าที่ของดิฉันก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ